บ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะ ฝายกันน้ำของเรานะครับ เอาอยู่ไหมนะฮะ เมื่อคืนก็ฝนตกแรงมากนะฮะ ก็ตอนนี้ก็อยู่แล้วนะฮะ ก็ถ้ามาอีกหน่อยนะก็ผมรับรองเลยนะฮะ ขาดแน่นอนนะครับ เยอะมากน้ำนะฮะ วันนี้ก็มาเกี่ยวหญ้านะฮะ น้องก็มาหาแล้วนะฮะเนี่ย อยู่นู่นก็มีนะ อาหลง มาแล้ว เฮ้ย ไอ้มาเกี่ยวหญ้า หาอ้ายบ่เห็นมันในเถียงเสีย ว่า หาหญ้าให้งัวก่อน อาหลงก็มาแล้วนะฮะ วิ่งมาต้อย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 นะฮะ มันสำปะหลังก็โอ้โห ยากขึ้นเหลือเกินนะครับ ฝั่งนี้ นั่นไง นั่นไง อาหลงมาแล้ว บ้านนู้นก็เสียงอะไรโวยวาย เสียงเด็กๆโวยวายนะฮะ งองแงงงองแงงงองแงงอยู่นะครับ น่าจะเป็นเสียงเด็กๆนะครับ เกี่ยวหญ้าได้หนึ่งกระสอบแล้วนะครับ เอาไม่หมดนะครับ อะไรแล้ว รู้ไหมเลยนะ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็ โอ้โห หาผมไม่เจอก็ตาม เมื่อคืนก็ไม่ได้ไปจับเขียดนะฮะ เพราะว่าตัวแสบไปด้วยนะครับ สามตัวนะฮะ สวดบ้างนะครับ อาหลงนะครับ จันเจ้านะครับ วันนี้ก็เราทำธุระของเราเสร็จนะฮะ ก็จะไปหาเกี่ยวหญ้าอีกนะครับ ซึ่งหนึ่งกระสอบไม่พอนะครับ ก็น่าจะเป็นหน้าบ้านพี่นานะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเกี่ยวอีกนะครับ ก็ยังไม่หมดนะฮะ มีเด็กมาสำรวจนะฮะ ชลประทานมาตรวจงานนะฮะ เจอนะฮะ มีสองท่านนะฮะ อ้าวมาก็กินน้ำตรงนี้เลย สงสัยน่าจะเหนื่อย นั่งอยากจะนั่งโถ นี่ เสียงโนอานะฮะ สงสัยมองมาเห็นผมนะฮะเรียกนะครับ มาเอาไปไว้หน่อยนะครับ น่าจะประมาณนี้นะฮะ เพราะว่าวันนี้ก็ฝนจะตกอีกนะครับไม่เอาน้องออกมานะเพราะว่า จับยากเสียเหลือเกินนะครับ ถ้าแดดไม่ออกนะฮะไม่กล้าปล่อยนะครับ เพราะว่าน้องชาย อยู่ในบ้านดื้อโพดนะฮะ น่าหลง หลงไฟเนี่ยเบิ้ง มันมีอย่างไงเนี่ยฮะ มันมีอย่าง ตาย มีตัวอิจฉา นะฮะ เฮ้ย เจ้าเอ้ยเจ้า ได้ไหมไปเถียงลุงสีไปแล้ว เดี๋ยวอย่าให้งัวก่อนไปแล้ว ลุก ตาย มาตามมาเร็ว วันนี้ก็จะเอาอีกหนึ่งกระสอบเป็นสองกระสอบนะ เอา แต่ส่วนมันเขาจะพังนะครับ ตรงนู้นก็คุณแม่ก็ จุดไฟไว้นะฮะ ให้เด็กๆนะฮะ นกมาริมน้ำนะฮะเยอะมาก นะฮะ แต่ก่อน พื้นที่ตรงนี้นะฮะ ไม่มีนกกระแตแวดนะฮะ แต่วันนี้ผมเจอ นะฮะเป็นฝูงเลยนะฮะนกกระแตแวด นะฮะ ไม่รู้ว่าเขานอนยังไงนะครับ 4-5 ปีที่แล้วก็ไม่มีนะครับ เพิ่งเคยเห็นนะฮะ ที่นกที่เรียกกระแตแวดกระแตแวดนะฮะ เยอะมากนะครับ นู่นฝนตกมาแล้วนะฮะ เขานู่นนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะไม่ไปไหนเลยนะฮะ ถ่ายคลิปก่อนนะครับ เอาสักหนึ่งคลิปก็ยังดีนะครับ ได้ยินเสียงเด็กน้อยอยู่บ้านหลังโน้นนะ เห่านะฮะ เมื่อวานก็ผมโดนลุมอีกแล้วนะฮะ เข้าไปก็เจอลุมนะฮะ เด็กทั้งหกนะครับ อยากจะเล่นด้วยนะฮะ ไม่มีคนเล่นด้วย มองไปบ้านสีขาวสวยมากนะฮะ ขาวๆออกไข่นะ สีเหมือนสีไข่เลยนะฮะ ทุกท่านครับ ผมขออนุญาตนะฮะ ลงคลิปนะฮะ แล้วเจอกันใหม่นะฮะ ฝนมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์นะฮะ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะฮะ ผมก็ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ